พามาดูการทำงานของพี่เพ็ญในหน้าแล้งนะคะ ที่จะปลูกมันเทศอะค่ะ ตรงนี้พี่เพ็ญจะแซม ร่องตรงนี้พี่เพ็ญจะแซมสละอินโดนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้พี่เพ็ญจะปลูกมันเทศญี่ปุ่นเหมือนที่พี่เพ็ญปลูกนั่นแหละ สาเหตุที่ต้องเปิดน้ำใส่ เดี๋ยวมาดูกัน คือดินพี่เพ็ญน่ะนะคะ มันเป็น คล้ายๆดินลูกรังกับดิน กรวดแล้วก็ดินเหนียวอะค่ะ มันบอกไม่ถูก รู้แต่ว่าหน้าแล้งมานี่แบบเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ แข็งเป๊กเลย พี่เพ็ญก็เลยจำเป็นต้องจัดการสูบน้ำใส่ก่อนนะคะ อันนี้พี่เพ็ญได้ไถหนึ่งครั้งแล้วค่ะ เตรียมแปลงไถตากดินหนึ่งครั้งแล้วก็หว่านขี้ไก่ พรุ่งนี้พี่เพ็ญก็จะไถอีกรอบแล้วก็ ปั่นดินแล้วค่อยยกร่อง เนี่ยค่ะ ดินพี่เพ็ญจะเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเพ็ญให้ดูเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่โหดอะค่ะ นี่แข็งเป๊กเลย ถ้าเราไม่ได้ไถตากดินเตรียมแปลงไว้แบบนั้นนะคะ ดินจะแข็งไถไม่เข้าเลยก็เลยเป็นที่มาของพี่เพ็ญน่ะจำเป็นจะต้องเปิดน้ำ ใส่ <laughs> แปลงที่จะเตรียมแปลงมันเทศแล้วก็เปลี่ยนแปลงสละอินโดนะคะ มันก็จะยากนิดนึง แต่ก็ไม่เกินความพยายามของพี่เพ็ญนะ <laughs> อันนี้เป็นสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ก็กำลังสวยเลยทีเดียวเดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็หลังจากที่ปลูกมันเทศเสร็จพี่เพ็ญก็น่าจะได้เทขี้ไก่แกลบแล้วก็แกลบดำอะค่ะ แล้วก็ ต่อระบบน้ำใส่เพราะว่าเตรียมทุกอย่างมาแล้ว เนี่ยพี่เพ็ญต่อ ไว้อย่างนี้เลยค่ะ พอดีพรุ่งนี้เขาจะมาไถให้แล้วก็ปั่นแล้วก็พี่เพ็ญจะยกร่องเลย ตรงไหนที่เป็นสละอินโดพี่เพ็ญก็ ไม่จำเป็นต้องยกร่องนะคะ ก็ไถแล้วก็ปั่นแล้วก็เอาสละอินโดมาแล้วก็ต่อระบบน้ำใส่เลย ตรงนี้พี่เพ็ญต้องเปิดน้ำช่วยเขาอะค่ะ เป็นไง <laughs> ก่อนจะมาเป็นแต่ละอย่างเนาะมันยากลำบากแต่ก็สู้เกษตรกรมันไม่ได้ง่ายหรอกค่ะ ไอ้ใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำใหม่ๆก็อย่าเพิ่งท้อนะพี่เพ็ญเจอมาเยอะละ <laughs> ทำคนเดียวนะคะเนี่ย <laughs> ก็เปิดน้ำไปอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันน่าจะดีขึ้น แล้วก็ทำให้ดินยุ่ยเนาะแล้วพี่มันก็จะได้ไถง่ายๆพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนไถพี่เพ็ญจะลงให้ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับพอเขาเจอน้ำเนี่ยเขาจะแฉะไปเลยอ่ะดินตรงเนี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกรวดเป็นทรายเป็น ดินเหนียวอ่ะ บอกไม่ถูกเลยดินพี่เพ็ญเนี่ย แต่พูดถึงตั้งแต่พี่เพ็ญเลิกใช้เคมีเลิกใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ ดินฟื้นตัวดีมากเลยตรงนี้ก็ต้องเปิดน้ำใส่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวต่อมาจากตรงนู้น พี่เพ็ญตัดหญ้าเพิ่งเสร็จเมื่อวาน ถามว่าทำไมพี่เพ็ญมีจุดดำๆที่พี่เพ็ญเผาพี่เพ็ญจะบอกว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าพี่เพ็ญกลัวว่าปีหน้าพี่เพ็ญเอาไม่อยู่ไม่อยากใช้ยาไงพี่เพ็ญก็เลยโกยๆมาแล้วก็เผาเล็กๆน้อยๆไม่ได้เผาเยอะหรอกค่ะ พี่เพ็ญก็จริงๆอยากจะทิ้งให้เขาเป็นปุ๋ยนะ แต่พอดีดูไปแล้วอ่ะน่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าเยอะมากๆเลยพี่เพ็ญก็เลยตัดสินใจเผานิดนึง ก็คงไม่เป็นไรหรอก ก็ประมาณนี้ละการทำงานในหน้าแล้งมันก็ยากนิดนึง ก็ต้องสู้ๆกันไป สวัสดีจ้า